ค่ะวันนี้นะคะทุกคนวันนี้มาทำงานอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะลุงทำอยู่ข้างหลังนี่นะคะ วันนี้เป็นเรือใบนะคะทุกคนแล้วก็วันนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงเต็มเต็มเลยนะคะ เพราะวันนี้เป็นเริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงก็จะมีอยู่สามเดือนนะคะทุกคน ก็จะแต่ว่าเราก็หนาวแล้วค่ะ วันนี้ก็เริ่มหนาวแล้วนะแต่วันนี้ยังดีหน่อยที่มีแดดนะคะ วันนี้มีหน่อยที่มีแดด นี่ค่ะ วันนี้เป็นเรือใบนะคะทุกคน อันดับแรกลุงก็จะติดสติกเกอร์ไปรอบเรือก่อนนะคะ เรือใบ ก็ยังบินได้อยู่นะคะ บินได้อยู่เพราะว่าข้างๆเป็นเรือใหญ่ เรือใหญ่สองลำประกบอยู่ เพราะฉะนั้นก็บินลุงพอจะบินได้อยู่ ถ้าเป็นเรือใบกับเรือใบจะบินยากค่ะ อันนี้เป็นเรือใหญ่นะคะ เรือใหญ่ก็ไม่มีปัญหาเพราะไม่มีสูงลุงบินได้นะคะ เรือใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะ ท่านี้อยู่ท่าไฮฮาฟิตอะไร <laughs> มีคนตกปลาด้วยค่ะทุกคน วิวสวยนะคะ ท่านี้วิวสวยอยู่ ท่านี้เรายังไม่เคยมาทำงานนะคะ เพิ่งจะเป็นลำแรกของเรือใบวันนี้ค่ะ ท่านี้ ก็อยู่ Brevik ค่ะทุกคน Brevik นะคะ ทำงานค่ะ เดือนหน้าก็กลับไทยแล้วนะคะทุกคน ไปอยู่ไทยสักห้าเดือนค่ะ หนีหนาวค่ะทุกคนจะหนีหนาวไปค่ะ เรือนี้หกสิบเอ็ดปีแล้วนะคะทุกคน นี่ลุงเจ้าของมาหกสิบเอ็ดปีแล้วค่ะ โอ้โห ทนมากนะคะ แถวนี้บ้านบนเขาก็สวยๆนะคะทุกคน เห็นไหมคะ บ้านบนเขาก็สวยๆค่ะ เขาไปตกปลากันนะคะ อากาศหน้านี้ก็ยังตกปลาได้อยู่ ตกเพื่อกีฬาเพื่อสนุกสนานก็ได้ค่ะทุกคน แต่ลุงคนนั้นบอกยังไม่ได้อะไรเลย <laughs> อีกงินทิ้งแกบอก <laughs> อากาศดีมากนะคะ วันนี้มีแดด เมื่อวานนี้โอ้ยเมื่อวานหนาว ที่เห็นสูงๆอยู่นั่นเป็นโรงงานผลิตปูนซีเมนต์นะคะทุกคน ผลิตปูนซีเมนต์ค่ะ ลุงก็เคยทำที่นี่มาก่อนนะคะ ลุงทำในโรงงานนี้มาก่อน ก่อนที่จะทำโรงเรียนค่ะ อากาศดีแต่ความหนาวเริ่มจะมาแล้วนะคะทุกคน ความหนาวเริ่มจะมาแล้ว แต่ว่าก็ยังมีแดดอยู่ ถ้ามีแดดก็จะหนาวไม่เท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ นี่เอาเรือลงน้ำแบบง่ายๆนะคะ เอาเรือลงน้ำแบบง่ายๆ ก็เอาลงเองกันเลยสองคน ขอให้มีแค่มีที่ยกขึ้นอย่างนี้ก็เอาลงได้แล้วค่ะ ยกขึ้นยกลงอย่างนี้ได้เลย นะคะ นี่จะยกขึ้นนะคะทุกคน ใช้รีโมทกดยกขึ้นไป เริ่มยกแล้วนะคะ คือเขามีบริเวณบ้านเขาก็จะเอาไปจอดไว้ที่บ้านนะคะทุกคน ยกขึ้นแล้วนะคะ จะเอาไปใส่ตรงรถเข็นไป ไฮ เห็นไหมคะ ยกไปแล้วนะคะ แล้วก็เอาไปใส่บนรถลาก แล้วก็ไปจอดที่บ้านนะคะ เขามีบ้านบ้าง นี่ค่ะ จะค่อยๆประคองไปใส่รถลากนะคะทุกคน จะลากกลับบ้านเขาค่ะ ไม่ต้องเสียค่าจอด ถ้าเอาขึ้นจากตรงนี้ หน้าหนาวต้องเสียค่าจอดนะคะ ทุกลำจะต้องเอาขึ้นหมด แต่นี่เขามีบ้านเขาจะเอาลากไปที่บ้านเขาค่ะ ไม่ต้องเสียค่าจอดนะคะ ลุงยังติดสติกเกอร์ไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะบินโดรนค่ะทุกคน คือแต่ละท่าเรือก็จะมีวิวที่สวยแตกต่างกันไปนะคะ ท่าเรือนี้ก็สวยอยู่ ดูน้ำทะเลค่ะ สีสวยเลยนะคะทุกคน อากาศดีมากค่ะวันนี้ มีแดดแล้วก็ทุกคนจะชอบแดดนะคะ นี่ได้ปลาแล้วค่ะทุกคน ได้ปลาแล้วหนึ่งตัว เห็นไหมคะ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ดิ้นดัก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 เลย เห็นไหม ได้แล้วหนึ่งคนนะคะ ได้แล้ว เยี่ยม ลุงบินแล้วนะคะทุกคน ทำงานค่ะ ขับเรือกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน รอลำต่อไปก็จะเอาขึ้นอีกนะคะนี่ นี่ลำนี้ก็จะรอเอาขึ้นนู่นไปแล้วก็จะต้อง เอาเรือกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะเขามีบริเวณเขาก็จะลากไปที่บ้านเขา นะคะ ไม่ต้องเสียค่าจอดที่ท่านี้ค่ะทุกคน ลุงขึ้นไปแล้วต้องลงนะคะ บอกว่าอินเทอร์เน็ตไม่ contact ค่ะ เออ เห็นไหมต้องรอใหม่ค่ะทุกคน แกบอกว่านี่ได้แล้ว contact แล้วแกบอก อ้าว no ก็โอเค ขึ้นใหม่ค่ะทุกคน วิวสวยนะคะที่นี่เห็นไหมคะนู่น ชมวิวไปด้วยค่ะ ทำงานไปด้วยนะคะทุกคน ตกปลาก็มีให้ชมนะคะวันนี้ ยกเรือขึ้นบกก็มีให้ชม ท่านี้นะคะ ถ้าอยู่ อ่า ไม่ยังไม่ถึง Brevik ดีนะคะทุกคน นี่ลุงก็จะบินไปรอบรอบเรือที่ติดสติกเกอร์ไว้เมื่อกี้นะคะทุกคน คือลำนี้ลำที่เราจะถ่ายนะคะ แต่ด้านข้างเป็นเรือใหญ่ เพราะฉะนั้นลุงจะต้องบินไปรอบๆเรือแล้วก็ต้องคอยระวังนะคะ เพราะมันมีเสาของเรือลำอื่นอยู่ด้วยนะคะทุกคน ประสบการณ์ของลุงค่ะ สิบกว่าปีค่ะ ขับโดรนมา เคยตกน้ำเป็นหนึ่งเครื่องนะคะ ก็ต้องซื้อใหม่ค่ะทุกคน เพราะว่าใบพัดหมุนไม่แน่น มันก็เลยแถลงน้ำไปค่ะ เพราะเราเรือจะจอดอยู่ในน้ำนะคะ นี่เรือจอดอยู่ในน้ำลำนี้ก็รอเอาขึ้นนะคะทุกคน ก็คือถ้าเรือลำเล็กๆเขาก็จะช่วยกันเองนะคะ ช่วยกันเอาขึ้นเอง โน่นถอยมาแล้วที่จะใส่กลับบ้านเหมือนกัน วันนี้ได้เห็นหลายอย่างนะคะทุกคน ได้พามาทำงานวันนี้ นี่ลุงบินอยู่นี่ แล้วก็โดรนเราอยู่โน่นนะคะ โน่น โดรนอยู่โน่น ก็จะบินไปรอบๆเรือแล้วก็ถ่ายภาพ เก็บภาพไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ได้เห็นทั้งคนตกปลาด้วยค่ะทุกคนนี่ ตกปลาลงไปสี่เจ้าแล้วนะคะ ท่าเล็กๆแค่นี้ลงไปสี่เจ้าแล้ว
ปลาที่ได้ก็จะเป็นปลาซาบะค่ะ
วิวก็สวยนะคะ นู่นมีเรือใหญ่มาค่ะทุกคน มีเรือใหญ่มา โอ้วันนี้ได้เห็นหลายอย่างเลยค่ะ นู่นเรือใหญ่กำลังมานะคะ นู่นค่ะ เรือใหญ่มาค่ะ โรงงานปูนซีเมนต์ค่ะทุกคน นู่นเรือจะก็ยื่นมาในน้ำนะคะ
คนดูคนเห็นก็ดูว่าลุงทำงาน คนออกไปก็ออกไปเที่ยวนะคะ นี่เป็นเรือหาปลาค่ะทุกคนหาปลาหาปูค่ะ เห็นไหมคะข้างหน้าเขามีกระชังสีแดงๆนั่นคือกระชังที่จะหย่อนไปดักปูนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงจะอยู่ระหว่างฤดู summer กับ winter นะคะทุกคน สามเดือนค่ะ แต่บางคนก็ยังถือว่าช่วงนี้เป็นฤดู summer อยู่นะคะ ก็ยังไปทำมาหากินกันได้ปกติ เพราะหิมะยังไม่มานะคะ เพียงแต่หนาวขึ้นมานิดนึงนะคะทุกคน เรือออกไปหาปูหาปลานะคะ เรือใหญ่ก็มาแล้วนะคะโน่นเรือใหญ่มาแล้ว นี่ ยู บี ซี เป็นเรือที่จะมารับปูนซีเมนต์นี่แหละค่ะ
นี่จะเป็นเรือใหญ่นะคะ ซึ่งเขาจะวิ่งเข้ามาตรงโรงงานนะคะ โรงงานอยู่ข้างหน้าเรานี่เองที่ถ่ายให้ดูไปเมื่อกี้นะคะ เรือจะใหญ่มาก รับสินค้าซีเมนต์นะคะ ปูนซีเมนต์เพื่อส่งออกไปขายต่างประเทศนะคะทุกคน ดูค่ะ เรือลำใหญ่มากนะคะ เรือใหญ่มาก เห็นไหมคะ โรงงานอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ข้างด้านซ้ายมือนี้คือโรงงานนะคะ ยู บี ซี ค่ะ จะมีเรืออยู่ก่อนหน้านี้อยู่ลำหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีอยู่ลำหนึ่งที่กำลังขนถ่ายซีเมนต์ลงไปนะคะ ลำนี้ก็จะมารอคิวเข้านี่ค่ะ ตรงซอกระหว่างเรือ เรือที่เราเห็นกับฝั่งโน้นเป็นฝั่งของโรงงานนะคะทุกคน เนี่ยที่เห็นเครนสองลำนั้นเท่ากับขนซีเมนต์ลงเรือค่ะนะอากาศดีค่ะวันนี้ สิบแปด องศานะคะทุกคน ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลดาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำงานชิ้นต่อไปค่ะทุกคน
เดี๋ยวค่ะ วันนี้ได้เห็นหลายอย่างนะคะ มาท่าเรือนี้ ทั้งถ่ายรูปเรือแล้วก็เห็นเรือใหญ่แล้วก็เอาเรือขึ้นบกโดยวิธีง่ายๆที่ช่วยกันนะคะ อันนี้ค่าใช้จ่ายก็จะไม่มีค่ะ คือท่าเรือเขาจะมีเครนสำหรับยกให้ ถ้าเรายกเองก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน